เฮ้ยโยสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอีกแล้ว เรารีเข้ามาอยู่ในเกม Shadow Fight ทู อีกแล้วนะครับ ที่ผมพูดเบาๆเนี่ยเพราะเป็นการโศกเศร้าที่ยังฆ่าตัวแรกไม่ได้ เราไปเอาคืนกันครับ มาดิ เอากดค้าง ค้างเลย เดี๋ยวรอก่อน บอดี้การ์ดคืออะไรวะ บอดี้การ์ด ค้าง นานมาก โอ้ย มาดิ เราพร้อมตัดริบบิ้นเหรอ เอา ออกให้ผมเฉย เข้าใหม่ครับผม จังหวะนี้ครับ <coughs> เอาสับกักก็อย่างนี้นะครับ หลังจากซื้อนะซัมซุงซัมซุงกักมาก ก็อย่างว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็ใช้ประมาณสองปีแล้วเนาะไม่เคยพังเลย มันก็มีค้างๆอยู่บ้าง จิกยังเหลืออยู่ที่ยี่สิบเก้าจิกเท่าเดิมเนี่ย ไม่ลดเลย เพราะผมโหลดเกมแล้วผมก็ลบไปไม่กี่วันผมก็ลบออก ผมอยากทำคลิปที่มันบันเทิงบันเทิงหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเบื่อที่ผมทำคลิปแบบนี้มานะครับ การซ้อมมันกระตุกไหมไม่กระตุกเลยโอเคไปแข่งกันเลย หวังว่าจะไม่ค้างนะ อ๋อไม่ค้างครับรอบนี้ <coughs> ไอก่อน เออแข่งกับไอ้นี่เหมือนเดิมเลยครับ มาอีกแล้ว กูต้องชนะให้ได้ครับหัวร้อนเกมมี่ หัวร้อนเกมมิ่ง หัวร้อนเกมมี่ โอเคจัดไปไฟพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตายแน่นอนคราวนี้ไม่ได้รอดมึงไม่ได้ยืนอยู่นิ่งหรอก ตาย เออมันหลบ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  มันหลบโอ้จะตี เป็นไงล่ะสัตว์ โอ้ย โอ้ double เหรอฮะ double สัตว์ฮะ double เหรอ double เหรอ นี่เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดน โอ้ยโอ้ย สนับไม่หลุดกระบุญละ สนับไม่หลุดกระบุญจะโดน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  โดนจนได้ผมถอยมาถอยมาถอยมามันจะตามมาทำไมลูก โยตาย แล้วเราจะยิงชนะมาได้ไหมเนี่ยหัวร้อนแล้วโว้ย เดี๋ยว อืออืออือ นี่ขนาดมันเป็นมันไม่มีใครเล่นนะเนี่ย นี่กูเล่นอยู่กับคนเล่นอยู่กับคอมวะ เล่นอยู่กับคนหรือเล่นอยู่กับ เอ ไอ วะเนี่ย ต่างคนต่างตีไม่โดนเมื่อกี้ เฮ้ยจะต่อยโดนกันปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้จะตายแล้ว เฮ้ยกูจะตายอย่า อย่าอย่า อย่า โอ้ยไม่โดนโอ้ โอ้ยจะตายตายจนได้โดนหัวร้อน โอ้ยเอาใหม่นะผม เอาใหม่ ต้องชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ เดี๋ยวไปแข่งกับตัวละครย่อยเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายก่อน ไปกันเลย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องชนะ เจสเตอร์ ชาโดว์ไทเจสเตอร์นะครับ วอร์มร่างกายเพื่อการซื้อวุธ ไม่ใช่พวกนี่ผมจะสู้ไม่ได้ที่ไหน อื้อตายตาย ตีตีเกือบตายครับผม เรียบร้อย ตายเรียบร้อยผม ง่ายมากไว้สนับมืออันแข็งแรงครับผมอันเดียว มาต่อรอบสองเฮ้ยไม่โดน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 นี่นี่นี่ มีดมึงไม่หล่นแล้ว มีดมึงไม่หล่นตายเรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้ตัวนั้นมันฆ่ายากมาก เอาสามสิบห้าบาทก็ได้ เราจะแข่งตัวหนึ่งครับผมเวกเตอร์อีกแล้วเราจะแข่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวเป็นหวัด แข่งกับไอรอนแข่งกับเหล็กนะครับ เพื่อเหล็ก อือเป็นแค่ตัวไข่ก็เดินเลยละมึง เดินเลยละมึงโอ้ไม่โดนโอ้ไม่โดน เก่งเหรอคิดว่ามันเก่งเหรอ คิดว่ามันเก่งเหรอคิดว่ามันเก่งเหรอ มันมันจับยากจังเลยวะ ที่เป็นไงล่ะ เป็นไงเรา คิดว่าต่อยยากก็ต่อยไม่โดนเหรอโดนเลยเรียบร้อยตายครับผม รอบที่สองเป็นการวอร์มร่างกายนะฮะคราวนี้ อือต่อยกับพื้นเลย อือ อือจะหนีไปไหนอะหนีไม่รอด หนีไม่รอดบอกเลยหนีไม่รอดบอกเลยหนีไม่เลยเลยบอกรอด แต่นายนายตายแน่ๆจัดไปโชว์ผวนหน่อย เออเรียบร้อย ไอก่อนแป๊บ ได้ตังค์ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เออ อ่าโอเคคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ชนะมันเหมือนเดิมนะฮะ เออขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมมีเวลานอนน้อยมากเหลือเวลานอนเจ็ดชั่วโมง โอเคบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับฝันดีทุกคนด้วย ฝันดี